เอยโยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ SUPERFire วันนี้นะครับมีการเปิด patch ใหม่นะวันแรกในเกมเนี่ยมันมีการปรับสมดุลอยู่หลายอย่างเลยนะครับ ผมจะมาบอกให้ทุกคนได้รู้ครับว่ามันปรับสมดุลอะไรกันบ้างเนาะ
In the vortex of the void.
ตัวแรกเลยเนี่ยที่ปรับนะครับเป็น Doom นะครับ Doom ตัวนี้ก็จะมีมูลค่า 5 บาทนะ โดยปกติแล้วครับ ความเสียหายของ skill ของ Doom เนี่ยมันจะเป็นวงกว้างๆเลยนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นความเสียหายจริงนะครับ แถมมันยังทำความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของ HP สูงสุดของศัตรูด้วยนะครับ ก็คือยิ่งเลือดเยอะยิ่งโดนแรงนะครับ โดยขั้นแรกเลยครับ Doom 1ดาว ปรับความเสียหายนะครับ จาก 5%กลายเป็น 4%นะครับ
In the vortex of the void.
Doom 2 ดาว ปรับความเสียหายจาก 8%เหลือ 7%นะครับ Doom 3 ดาว ปรับความเสียหายจาก 18%ให้เหลือแค่ 15%นะครับ ลดลง 3%เลยนะ Doom 3 ดาวอ่ะ แต่เนี้ยมันเป็นดาวสีส้มนะครับ มันก็จะทำ3ดาวยากหน่อยเนาะ ตัวต่อไปที่มันปรับนะครับ ปรับตัวนี้นะครับเป็นวูคองนะ วูคองเนี่ยสามารถเป็นตัวแบกได้เลยนะ เพราะว่ามันดูดเลือดแรงมากนะ ถ้าเกิดมันหมุนกระบองทีแล้วโดนศัตรูหลาย ๆ ตัวเนี่ยเลือดเต็มเลยนะครับ คือเหมือนกลับมาเริ่มสู้ใหม่เลยนะ แต่เนี้ยมันปรับลงมานะครับ ก็คือเวลามันหมุนกระบองครับ วูคอง1ดาวนะ จากเมื่อก่อนดูดเลือด 480 นะครับ ปัจจุบันให้เหลือแค่ 400 นะครับ ต่อไปวูคอง2ดาวนะครับ วูคอง2 ดาวจาก
Wait!
ดูดเลือด
This is so yummy!
720 นะครับ ให้เหลือเพียงแค่ 600 นะ และสุดท้ายนะครับ วูคอง3ดาวจากเมื่อก่อนมัน
Wait! This is so yummy!
ดูดเลือด 1080 เลยนะ ให้เหลือแค่ 900 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าความสามารถของวูคองเนี่ยก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนอ่ะมันเป็น Sorcerer นะครับ แต่ทีเนี้ยเขาให้ปรับมาเป็น Warlock ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกอบลินกันครับ ในกอบลินเนี่ยก็จะมี Warlock 2ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะตีเร็วแล้วก็ดูดเลือดด้วยนะทีเนี้ย ต่อไปเป็นการปรับ combo นะครับ ปรับ combo กอบลินนะครับ ให้มันเก่งขึ้น ก็คือกอบลินเนี่ยมันจะสร้างความเร็วการโจมตีให้กับเผ่าของตัวเองแล้วก็เผ่าของเพื่อนด้วยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันโจมตีเร็วแค่ 10 นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนอีก 10 ทีนี้มันปรับใหม่ครับ ให้เป็น 12 แล้วก็เพื่อนอีก 12 นะครับ ก็คือเผ่าของตัวมันเองครับ จะได้ 24 เลยนะ จากเมื่อก่อนเนี่ยได้แค่ 20 นะครับ ส่วน 4 กอบลินปรับจาก 30 นะครับ กลายเป็น 36 อันนี้เยอะอยู่นะ ตัวที่ไม่ใช่กอบลินนะครับ จะได้แค่ 36 แต่ตัวกอบลินเองครับ ได้ 72 เลยนะครับ ถือว่าตีเร็วมากๆเลยนะ combo ต่อไปที่มันปรับให้เก่งขึ้นนะครับ ก็คือ Summoner นะครับ Summoner เนี่ย มันยังจะทำให้เก่งขึ้นอีกเหรอครับ ผมคิดว่ามันเก่งนะ มันเก่งอยู่แล้วนะ ผมโดน Summoner ตบบ่อยมากนะ นี่ยังปรับให้มันแข็งขึ้นอีกนะ แต่มาดูกันครับว่ามันปรับอะไรบ้างนะ Summoner นะมันปรับทั้งหมด 3 ขั้นเลยนะ คือขั้นแรกเนี่ย2 Summoner มันปรับการโจมตีแล้วก็ HP นะครับ ให้ลูกของมันอะเมื่อก่อนเนี้ยมันให้ 10%ใช่ไหมให้บวก 10%แต่ปัจจุบันนะครับ มันทำให้เป็นบวก 15% นะ ก็ นั่นแหละ ส่วนขั้นที่ 2 4 Summoner เนี่ย เมื่อก่อนครับแค่ 25%แต่ปัจจุบันเนี่ย 30 ส่วนขั้นสุดท้าย 6 Summoner 40%นะครับ ปรับขึ้นไปเป็น 45%นะ แค่ patch ก่อนหน้านี้ผมก็เคลียร์ยากอยู่แล้วนะครับ มาเจอเพิ่มแบบนี้อีก โอ้โห โดนตบกันยาวๆไปนะ ต่อไป combo สุดท้ายที่เขาปรับนะครับ อันนี้ปรับลงนะ ปรับลง เมื่อ patch ที่แล้วมันเก่งนะ ไออีเทิร์นเนี่ยมันสามารถรวม combo กับได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ แล้วก็ 3 ตัวทองของมันเนี่ยอย่างโหดนะครับ แต่ patch นี้มันปรับลงแล้วก็คือขั้นแรกครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ก็คือขั้นแรกครับ2อีเทิร์นเมื่อก่อนเนี้ยมันให้เกาะเลือดนะครับ เกาะเลือดสีขาวๆอะครับ มันให้1,100นะขั้นแรกอะ ก็คือตอนนี้มันปรับลงมาเหลือแค่ 850 นะครับ ขั้นที่ 2 4อีเทิร์น เมื่อก่อนมันให้ 2,000 นะครับ มันปรับลงมาเหลือแค่ 1,800 ส่วนขั้นที่ 3 เนี่ย6อีเทิร์นเมื่อก่อนนี้มันให้ 3,000 เลยนะ ปัจจุบันปรับลงมาเหลือ 2,600 นะครับ โอเคก็พอจะ ลดความถึกของมันได้อยู่นะ 6 ตัว แต่ประเด็นคือตัวทองนี่แหละครับ ใครที่เล่นอีเทิร์นนะครับ เขาก็จะสร้าง6อีเทิร์นเพื่อจะเอาตัวทองทั้งนั้นแหละนะ ตัวทองยังเหมือนเดิมครับ ก็ลองดูครับ อาจจะตายเร็วขึ้นนะครับ โอเค คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ การปรับสมดุลของเขาก็นี่แหละครับ หมดละมีเท่านี้นะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปของผมด้วยนะครับ ผมก็ลงไว้หลายคลิปอยู่นะ ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เนาะ ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอกทุกคนด้วยนะครับ <coughs> ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ